อาร์เน่อ สล็อต กุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับว่ามีโอกาสสูงที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อาจพลาดช่วยทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ หลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากเกมที่พ่ายให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงศูนย์ต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สล็อตเผยว่าผมคงต้องถามทีมแพทย์ให้แน่ใจก่อนนะ แต่เท่าที่ผมรู้กรณีของอิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะเป็นแค่เรื่องของความล้ามากกว่าการบาดเจ็บส่วนกรณีของเทรนต์นี่สิเราไม่มีทางเลือกเลยนอกจากต้องเปลี่ยนเขาออก ซึ่งเรื่องแบบนี้มักไม่ใช่สัญญาณที่ดี จากที่ผมได้ยินมาจากคนที่เห็นจังหวะนั้นนะบอกเลยว่ามันดูไม่ค่อยดีเอาซะเลย ดังนั้นผมคงแปลกใจมากถ้าเขาพร้อมลงเล่นในวันอาทิตย์นี้ ถ้าหากเทรนต์ชวดลงสนามจริงๆก็นับว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับหงแดง เพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาอะไหล่ชั้นดีก็เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้แล้วจากเกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนตัวเลือกอย่างโจโกเมสที่พอขยับมาประจำการตำแหน่งนี้แบบขัดตาทับได้ก็ยังอยู่ระหว่างพักฟื้นจากการผ่าตัดเอ็นหลังหัวเข่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา งานนี้แฟนหงคงต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าใครจะพร้อมลงเล่นในเกมนัดสำคัญสุดสัปดาห์นี้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ